วิธีเข้ารหัส TRX นะคะ กดไปที่ลิงก์กลางค่ะ ให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์เนาะ ไม่ต้องมีเลขศูนย์นำหน้านะคะ ค่ะ ใส่ password ค่ะ password ที่เราสมัครตั้งแต่แรกเนาะ แล้วกด sign in ค่ะ เนี่ยค่ะ จะขึ้น log in successful นะคะ เราก็มาดูดู wallet ของเรานะคะ wallet คือกระเป๋าเราเนี่ยค่ะ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้าศูนย์ TRX นะคะ ถ้าเราจะส่งลิงก์ให้เพื่อนสมัครเราก็กดแชร์ค่ะ เห็นแชร์ไหมคะ แต่หากว่าเราจะกด deposit ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะมี copy address นะคะ ด้านขวามือนะคะ ด้านขวามือ สามารถ copy address ให้เพื่อนสมัครได้ด้วยนะคะ หรือจะกด get the deposit amount ก็คือกดกดถอนนะคะ กดถอนซึ่งเขาจะให้ห้า ห้า TRX นะคะ ห้า TRX ครั้งละเนาะ ก็เห็นว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ตรงตรงนี้เราก็กด deposit เนาะ ก็จะได้ ตอนนี้ สองสามเจ็ดสองจุดห้า นะคะ จุดห้า ลองกดดูนะคะ deposit อ่า ขึ้นไหมเอ่ย สองสามเจ็ดสองจุดห้า อันนี้กดไปแล้วนะคะ เมื่อเมื่อวันนี้กดไปแล้ว กด withdrawal เป็นไงคะ อ่า หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ ซึ่งซึ่งตรงตรง withdrawal เนี่ย เดี๋ยวรอรอโค้ชเข้ามาสอนอีกทีนึงนะคะ ค่ะ อันนี้คือหน้าตาของ TRX นะคะ อันนี้คือสมัครแล้วนะคะ สมัครแล้ว อ่า ทีนี้เรามาดู เรามาดูว่า ทีมงานเนาะ กดทีมค่ะ เห็นทีมไหมคะ อ่า เดี๋ยวแคปหน้าจอไว้เนาะ กดทีมค่ะ เนี่ยค่ะ เลเวลที่หนึ่ง ยี่สิบเจ็ด คน เลเวลที่สอง สิบเก้า คน เลเวลที่สาม สองคน เรามาดูเลเวลที่ที่หนึ่งจะได้ค่าแนะนำ สามสิบ นะคะ เลเวลที่สอง ยี่สิบ เห็นไหมคะ เลเวลที่สองเนาะ อ่า เลเวลที่สามค่ะ เลเวลที่สามได้สิบนะคะ ได้สิบ ได้สิบ TRX ซึ่ง TRX คือเหรียญของเหรียญเหรียญของประเทศฮ่องกงนะคะ เหรียญของประเทศฮ่องกงค่ะ แล้วก็เข้ากระดานเทรดแล้วนะคะ ตอนนี้เข้า Hotbit แล้วด้วย เข้าที่หลายกระดานเลยนะคะ เหรียญหนึ่งก็ราคาก่อนหน้านี้สี่บาทค่ะ ช่วงนี้ก็ประมาณสองบาทนะคะ สองบาทต่อเหรียญค่ะนะคะสำสำหรับใครที่สนใจที่จะเก็บเหรียญฟรีค่ะ สมัครใหม่ได้ หนึ่งพัน เหรียญนะคะ ก็ก็ประมาณนี้เนาะหน้าตาค่ะ หน้าตา ส่วนการขายเดี๋ยวเราก็ส่งไปที่กระดานเทรดนะคะ กระดานเทรดเพื่อที่จะขายค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ